สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาจากชมรมเลบีนะคะ คณะสัตวแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะ ทางกิจกรรมชมรมของพวกเรานะคะ ก็จะมีการออกโครงการอาสาเพื่อจัดฉีดพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและแมวค่ะ ภายในพื้นที่ โดยเราจะจัดฉีดกันที่โรงพยาบาลสัตว์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกแห่งนี้ค่ะ
สาเหตุที่ต้องมีกิจกรรมดังกล่าวนะครับ เนื่องจากโรคพิษสุนัขบ้าไม่ได้ติดต่อแค่ในสุนัขตามที่ชื่อมันเรียกครับ ซึ่งสามารถติดได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดทำให้ต้องมีการป้องกันกันเกิดขึ้น และโรคนี้ยังไม่มีทางรักษา นอกจากนี้ก็ยังเป็นโรคที่ถึงแก่ชีวิตครับ ต้องป้องกันทั้งตัวสุนัขตัวผู้เลี้ยง เนื่องจากในจังหวัดชลบุรีนะครับ ได้รับการรายงานของโรคพิษสุนัขบ้าจำนวนมาก ทั้งจากหมาจรก็ดี หรือว่าสุนัขเลี้ยงบางคนก็มีครับทำให้พวกเราต้องมีโครงการนี้ขึ้นครับผม
ค่ะจุดนี้นะคะ รอบแรกนะคะ เราก็จะต้องมาวัดอุณหภูมิเช็ดแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะมาเริ่มกันที่จุดลงทะเบียนค่ะ จุดลงทะเบียนของเรานะคะ ก็จะมีคนที่ช่วยกรอกประวัติค่ะ ซักถามประวัติต่างๆ ของสุนัขและแมวที่จะพามาฉีดวัคซีนนะคะ สุนัขและแมวตัวใดนะคะ ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยก็จะนับครั้งนี้เป็นเข็มแรกค่ะ และจะฉีดกระตุ้นครั้งต่อไปเป็นเดือนถัดไปค่ะ แต่สุนัขหรือแมวที่ฉีดวัคซีนเป็นประจำอยู่แล้วจะฉีดปีละครั้งค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมีการชั่งน้ำหนักอยู่ที่จุดนี้ค่ะ
เพราะว่านะครับในการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้านะครับจำเป็นต้องคำนวณโดสยาให้เหมาะกับน้ำหนักตัวของสุนัขครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมีจุดที่จะฉีดยาค่ะ ก็จะเป็นโต๊ะฝั่งนี้ค่ะ จุดนี้นะคะเราจะให้บริการฉีดยาค่ะ ทั้งพิษสุนัขบ้าแล้วก็ไอเวอร์เมกค่ะ
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นวัคซีนที่เราใช้ฉีดให้กับสุนัขและแมวของทุกคนนะครับผม
ประโยชน์มาก ช่วย ช่วยลด เอ่อ ภาระการใช้จ่ายในครอบครัวได้เยอะ เยอะมากอะค่ะ ถ้าเราเอาไปทำเองก็ตัวหนึ่งก็ตกประมาณพันกว่าบาท ช่วยลดการใช้จ่ายเยอะมาก แล้วก็ขอบคุณโครงการดี ๆ นี้ที่มี แล้วขอให้แบบมีโครงการดี ๆ นี้ต่อไปอะค่ะ
จากกิจกรรมของชมรมเลบีนะคะ ที่จะมีการจัดฉีดวัคซีนประจำปี ในการฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า กิจกรรมของเรานี้นะคะ จะมีการจัดขึ้นในทุกๆปีสำหรับท่านใดนะคะ ที่มีความสนใจอยากจะเข้าร่วมพาน้องหมาน้องแมวนะคะ เข้ามารับวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้านะคะ สามารถติดตามได้ที่ทางเพจสโมสรนักศึกษาสัตวแพทย์ และเพจเลบีคลับ RMUTTO ค่ะ และติดตามได้ที่เพจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะ